สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม BSK เช่นเคยนะ วันนี้มาอยู่กันในเกมTerraria Mod calamity infernum นั่นเองนะครับ จริงๆผมเป็นคนที่เล่น Terraria ไม่เป็นนะครับผมไม่เชิงไม่เป็นนะครับ แบบพอรู้พื้นฐานมันนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เล่นเก่งนะ วันนี้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะสนุกดีนะครับ เลยคิดว่ามาเล่นให้ทุกคนดูกันหน่อยนะ โอเคไหนเกมนี้มันทำยังไงบ้าง ตอนแรกเราควรทำอะไร เราควรตัดไม้ดีกว่านะ อันนี้ไงตัดไม้ ตัดไปตัดไป โอเค ตอนแรกผมเลือกโหมดผิดนะครับ มันต้องเลือกโหมด Expert นะ ถึงจะเล่นไอ้เจ้า Infernum ได้นะครับผม ตอนนี้คือผมไปเปลี่ยน map มาแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น map Expert แล้วนะ ตอนแรกเลือก Master ไปนะครับ ผมเลือกผิดนั่นเอง ไม่เป็นไร เราเลือกใหม่แล้ว โอเค ตอนนี้คือเราต้องทำอะไร เราสร้างบ้านก่อนดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งเห็นนะ มันมีไอ้เจ้านี่ให้ด้วยนะครับ เป็น starter pack นะ ดาบอะไรวะเนี่ย เออ พูดถึงดาบผมลง mod ดาบมาด้วยนะครับ นี่ทุกคนดู ตอนฟันมันจะสวยมากเลยนะ เห็นไหม นี่สวยไหมทุกคนว่าสวยไหม เห็นไหมสวยมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โห มาได้จังหวะพอดีเลย สลามเอ้ย ดูดาบพี่ก่อนน้อง ดาบพี่มันพลิ้วไหว โอ้โห <laughs> โคตรเท่ตอนนี้เรา ผมยังจำได้นะว่าอย่างแรกเราต้องสร้างบ้านให้ NPC อยู่ก่อนนะครับ เอาเป็นหลังเล็กๆก็แล้วกันนะ อุ้ย เดี๋ยวโดนกระรอก อุ้ย โอ้โห ขอโทษนะน้อง พอดีพี่ไม่เห็นว่ะ <laughs> เราสร้างบ้านนะครับ เอาไม้ตั้งไป ปั๊บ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  โดนพี่หน่อยดาบพี่โหดว่ะนี่ <laughs> โคตรเท่อะเราสร้างบ้านให้2ตัวนี้อยู่นะครับ อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย 001 R เอ้ย ARC ตัวอะไรไม่รู้ถอยไปผมจะสร้างบ้านเว้ย โอ้โห สร้างไม่ได้นะครับ มันยืนอ้วนอยู่นะ ตอนนี้เราสร้างไปเลย เอาแบบง่ายๆไปก็แล้วกันนะ โหแป๊บเดียวจะค่ำแล้วนะเนี่ย ผมรู้สึกได้ว่ามันท้องฟ้ามันเริ่ม แบบจะเริ่มมืดแล้วนะครับ ตอนนี้สร้างบ้านให้ NPC อยู่ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้า NPC ตายแล้วไม่มีบ้านก็คือ NPC จะไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวเรารีบสร้างกันก่อน ยังพอรู้พื้นฐานมันอยู่นะ ยังเขาเรียกว่าแบบพอเล่นเป็นอยู่นะครับ ไม่ได้เล่นโง่ๆนะ <laughs> เหมือนด่าตัวเองเลย ไม่เป็นไร โอเคเราตอนนี้โอ้โหเราควรสร้างประตูก่อนที่จริงอ่ะ เพราะว่าไอ้สลามพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้นะ เฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยเข้ามาแล้ว ดาบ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 นี่เจอดาบพี่หน่อยน้องน้องดาบโหนี่โหคิริโตะคุงนี่ฟันฟันเอ้ยเรียบร้อยโหสบายจริงๆ โอ้ยได้แล้ว แล้วต้องมีไฟด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีไฟจะมีมอนเกิดในบ้านเราแล้วก็ มันจะอยู่ไม่ได้นะครับเพราะมันมืดนั่นเองต้องให้สว่างแบบเพียงพอนะครับถึงไอ้เจ้าNPC มันจะอยู่ได้นะโอเคเรา NPC อยู่ไหน แบบนี้ใช่ไหมผมจำไม่ได้ละ เออนี่ไงได้แล้วโอเคให้ตัวหนึ่งอยู่ก่อนก็แล้วกันนะครับอีกตัวหนึ่งค่อยว่ากันนะโอเคเราไปผจญภัยกันดีกว่า บอกเลยว่าชิวแน่นอนตอนนี้เราจัดการในสลามอ้วนนี่ดีกว่านะมาดิโดดมามานี่เจอดาบโอ้โหดาบโคตรเท่ผมโคตรชอบอะ ปิงโอ้โหสบายกระลอกเหรอกระลอกเหรอ <laughs> โอ้โหสลามยักษ์สลามยักษ์ เราฟันสลามยักษ์สลามยักษ์นี่โอ้โหแรงมันตีแรงมาก ผมไม่มีอะไรให้กินด้วยเฮ้ยอย่าเข้ามา โอ้9 damage เบาเกิน โอ้เรียบร้อยโอเคสลามใหม่แล้วมาเจอดาบพี่หน่อยครับพี่จะตายแล้วน้องน้องอย่าทำพี่น้องน้องน้องออกไปนี่ออกไปออกไปเว้ย เฮ้ยตรงนี้มีเห็ดเราเก็บเห็ดก่อนนะครับแล้วก็กิน โอเคให้เลือดมันรีขึ้นมานิดหน่อยตอนนี้โดนลุมนะตอนนี้โดนลุมไม่ไรให้ลุมเลยดาบพี่เท่เอ้ยใจเย็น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 ก่อนใจเย็นก่อนโอ้โห <laughs> ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เราใช้ดาบสะบัดทีเดียวมันลอยไปโคตรไกลเลยนะครับ อย่าเข้ามา ฟันโอ้โหสะใจสะใจเอ้ย ฟันอย่าเข้ามาเว้ย นี่ง้างดิโอ้ยตัวนี้มีต้นซากุระด้วยไม่รู้ว่าคือซากุระไหมนะเราแค่เหมือนนะครับ กินได้ไหมกินไม่ได้ตอนนี้ cooldown อยู่อุ้ยอะไรเนี่ยหุ่นยนต์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยนบุกเอเลี่ยนบุกเอเลี่ยนบุก มาดิพี่มีดาบมันน้องโอ้โหตีไม่เข้ากินก่อนมาเดี๋ยวไอ้น้องพี่ให้หมดอะครับ นี่ฟัน โอ้โหลอยไปถึงไหนวะขี้ขลาดจริงๆนี่ฟันอีกฟันแล้วฟันอีกนี่นี่นี่โอ้โหมันอยู่ในบนฟ้าโอ้ยจะตายจะตาย โดนหนึ่งตายหนึ่งตัวอุ้ยอะไร drop เนี่ย โอ้เป็นของนะครับน่าจะเอาไว้ craft พวกของได้นะต้นเกมคิดว่าน่าจะดีเอ้ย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  มาดิสลามมาดิให้เม็ดนะครับเอ้ยให้เม็ด ให้หมดภาษาบ้านเกิดออก <laughs> เราฟัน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  มาดิมาดิตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับฆ่ามอนอย่างเดียว <laughs> เล่น Terraria ไม่มีการผจญภัยทั้งนั้นนะครับเราเขาเรียกอะไรนักล่า แบบ hunter เฮ้ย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 โอ้ยจะตายจะตายจริงรอบนี้จะตายจริงโอ้โหไอ้นี่มันไม่ใช่ตัวลอยนะนี่มันตัวอยู่กับพื้นนะครับ โอเค ได้เวลาแล้วมันเริ่มมืดแล้วนะเลือดเราก็เหลือนิดเดียวแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะไหวชิวเพราะว่าเราโหดอยู่แล้วนะ นี่ไงตายไปหนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้หล่นไป16 silver เลยนะเดี๋ยวเราขอถามเจ้าไกด์ก่อนนะครับเพราะมี สงสัยนะว่าเจ้านี่มัน craft อะไรได้นั่นเองไหนวะนี่ไง มัน craft อะไรได้บ้าง มัน craft เป็นนี่มีปืนด้วยนะครับมันปืนหรืออะไรเนี่ยเอา มันคือเบ็ด <laughs> ผมนึกว่าปืน เดี๋ยวอันนี้อุ้ยมีที่ขุดด้วย เอาทำไมมี damage อะเนี่ย มันไม่น่าใช่ที่ขุดแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไรอุ้ย magic อันนี้เป็นของ magic นะครับอันนี้ summon อุ้ยอันนี้น่าสนใจ มัน craft ยังไงอุ้ยตอนนี้เรามีพอนะถ้าเราอยากจะ craft เอ้ยไม่พอดิมันใช้9อันเราขาดอีก3นะ อันนี้เราขุดไปก่อนเราเข้าบ้านไม่ได้ เดี๋ยวเราไปหาพวกหุ่นยนต์นั้นฆ่ากันก่อนนะเราต้องการมา craft ของอาวุธ summon นั่นเองนะครับไม่รู้ว่าหุ่นยนต์มันจะอยู่ไหมนะตอนค่ำกลางคืนนะครับอุ้ยนี่ไงนี่ไงพูดถึงก็มาเราเลยนะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โหดูฟัน ง้างฟันนี่แทงแทง อุ้ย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  ง้างฟันโอ้โหเน้นเน้นได้กี่อัน ได้2อันสวยงามเราขาดอีก1อันนะครับตอนนี้จะได้ตัวเจ้านี่เอาไม่ใช่ มองผิดนะเมื่อกี้มองหินเป็น ไอ้เจ้าหุ่นยนต์นะครับทำไมตอนค่ำมันมีสลามเยอะจังเนี่ยโอ้โหมันเยอะเกินเฮ้ยดวงตาดวงตามายำหนีก่อนแล้วยำแล้วหนีโอ้ยซอมบี้โอ้ my god วิ่งโคตรเร็วซอมบี้วิ่งโคตรเร็วซอมบี้วิ่งโคตรเร็วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหอะไรตามผมนักหนาวเนี่ยเฮ้ยอย่า จำได้ว่ามันเอ้ยเดี๋ยวมีถ้ำมีถ้ำมีถ้ำตอนนี้เจอถ้ำนะครับเอาไม้อุดเอาไม้อุดอุดเร็วอุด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 เราลงล่างเลยเราลงล่างเลยไม่ไหวแน่นอนเอ้ยอย่าตามมาไอตาเฮ้ยไอตาเนี้ยก็ตามมาอย่างเดียวเลยนะครับตามแบบไม่หยุดเลยอ่ะโอเคเราเปิดกล่องอะไรเนี่ยของ magic เราเก็บมาให้หมดเลยไม่สน เอาทอดออกมาหน่อยนะครับมองอะไรไม่เห็นตอนเนี้ย อุ้ยซอมบี้โอ้ my god ซอมบี้อะไรทำไมมันกระโดดสูงแบบนี้เนี่ย โอ้อย่าเข้ามาไอ้อ้วนเอ้ยเอ้ยเอ้ย ดาบโคตรโกงมันคือดาบอะไรเนี่ย Massive Boss Sword อะไรก็ไม่รู้นะครับอย่าเข้ามาเฮ้ยโอ้เอ้ยโอ้โหมันตีทีละ57บ้าไปแล้ว ตายแล้วตายอีกไหมเราไม่ยอมเราไม่ยอมเราจะไปฆ่ามันไหนมาดูดิตรงนี้มีซอมบี้โอ้ยยังอยู่ยังอยู่อย่าเข้ามา ไม่ตอนง้างโอ้โหตอนง้างนี่อันตรายมากเลยแบบคือเวลามันง้างคือมันซอมบี้จะเข้ามาตีเรานี่โอ้ยมีแร่ตรงเนี้ยง้างง้างแล้วยี่โอ้โหโคตรแรง ไม่แรงหรอกแต่ว่ามันเท่ <laughs> นี่ง้างโอ้ยโคตรโหด นี่ดีนะลงมดมา ดีนะลงมดมานี่ไงตายซะแล้วก็มีกล่องนะครับใส่ไม้หมดอุ้ยมีลูกระเบิดด้วย มันมีพวกของด้วยนะที่แบบ ไม่ได้ใช้นะครับไม่มีผมมีไม้คาถาด้วย น่าจะได้มาจากการเปิดกล่องนะมั้งเดี๋ยวเราลุยถ้ำกันดีกว่าอุ้ยสลามเฮ้ยโอ้โห กะว่าจะไม่โดนแล้วนะสุดท้ายก็โดนอยู่ดีไม่เป็นไรเรามีมีดโหดนี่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  นี่โอ้โหไม่โดนโอ้โหจะตายจะตายใจเย็นใจเย็นใจเย็นโดนโดนดีโดนดีง้างแล้วง้างอีกเอ้ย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 เกือบนะเว้ยเกือบนะเว้ยขึ้นก่อนเฮ้ยดีนะเราขึ้นได้ ขุดเหล็กมากไม่ใช่เหล็กนี่มันเป็น silver นะครับ กระโดดเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบตายอุ้ยมีบ้านมีบ้านด้านล่างนี้มีบ้านนะครับ มาแล้วลงมาแล้วฟันหมดใจอะไรไม่สน มีอะไรอู้มีอันนี้เอาไว้เวลาเรากระโดดนะครับมันจะโดดได้2รอบนี่เห็นไหมมันจะมีเมฆมารองไว้อีกรอบนึงนะครับเก็บมาให้หมดเลย มีแร่นี้ด้วยของไม่จำเป็นก็วางไปให้หมดโอเคเดี๋ยวเข้ามา เข้ามาฟันนะเว้ย ไม่ตายสักทีวะ ตายแล้วได้น้ำยามานะครับสลามอีกตัวหนึ่ง เราปล่อยมันไปแล้วกันเราจะไปที่อื่น มาถึงถ้ำแล้วไปต่อไปต่อไปต่อใครกลัววะไม่มีใครกลัวทั้งนั้นแหละ โอ้โหทางตันอีกแล้วไม่มันเลยทางตันเราไม่ได้ใช้ดาบ Excalibur ของเราเลยนะครับ เป็นไง <laughs> Excalibur อะไรวะ เฮ้ยเหมือนจะเจอทางไปต่อแล้วเฮ้ยนี่เหมือนเราจะเจอถ้ำแล้วมีค้างคาวด้วยเนี่ยค้างคาวนี่น่ากลัวนะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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 อย่าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยมา เกือบตาย ดีนะมียาโอ้ยตกอุ้ยทองทองอุ้ยเราเจอทองแล้วใช้ไม้ต่อเลยนะเหมือนแบบมีไม้เยอะมากมั้งไม่มีหรอกครับผม ใช้เปลืองจัดอันนี้ดาวเก็บไว้เราควรจะเอาอะไรทิ้งไอ้ไฟนี่โยนไป อันนี้ทิ้งไปดีกว่านะไม่น่าได้ใช้เฮ้ยโหตายตายแน่ทรงนี้ตายทรงนี้ตายทรงนี้ตายเยี่ยโอ้โห เกือบตายโอ้โหรอดได้ไงวะ มันตึงเกินไปนะเนี่ย โอ้อยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้ฮือโดนธนูยิงโอ้โหตกไปหนึ่งโก หมายกอด ไปหมดแล้วตัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุยกันฝั่งขวาต่อ <laughs> พอดีเรามันสายผจญภัยอยู่แล้วนะครับอู้ดาวเยอะจังเลยเนี่ยเจอพี่หน่อยน้องเอ็กคาลิเบอร์โอ้ยแรงจัดแรงจัด มันไม่แรงหรอก <laughs> ตีทีละหนึ่งเนี่ยเห็นไหมแต่ว่ามันเท่ครับทุกคนก็คิดเหมือนผมไหมว่ามันโคตรเท่เลยนะ เดี๋ยวผมมันจะเยอะเกินไปไหมเนี่ยตอนนี้เฮ้ยยาโอ้โหซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังทำไงดี จำแล้วจำแล้วจำแล้วกระโดดกระโดดหลบโอ้นี่โหหลบแบบดิจิตอลโอ้โหไม่กดโอ้โหมาเป็นร้อยมาเป็นร้อยทำไงตายดิอย่างนี้ตายดิตายดิเหลืออะไรอ่ะเหลืออะไรอ่ะเหลืออะไรอ่ะ กระโดดหลบสวนสวนสวนเฮ้ยหลบได้หลบได้เฮ้ย <laughs> เราไม่ยอมเราไม่ยอมเราต้องผ่านไปได้เราต้องออกจากไบโอมตรงนี้ก่อนนะถ้าเป็นดาบอื่นผมว่าน่าจะเท่กว่านี้เยอะเลยนะพวกดาบมอดอะไรเงี้ยถ้ามันเปลี่ยนให้นี่สวยเลยโอ้ยเผื่อไปฟันนก ขอโทษนะน้อง ปึ๊บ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 หรือว่าเราเจอทะเลทรายมาดิ ตัวนี้จะเป็นรังมดนะครับด้านล่างเดี๋ยวเราขุดไปด้วยนะพวกไอ้เจ้านี่แคคตัสนะครับหรือกระบองเพชรนั่นเองเราเอาไว้เป็นคราฟชุดเกราะชุดอะไรนะครับเพราะถ้ามีชุดเกราะแคคตัสก็พอได้เล่นนิดนึงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขุดไปให้หมด เอาไปเยอะๆเลยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยิงน้ำได้หลบหลบด่วนหลบด่วนหลบด่วนตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยแต่เราเป็นนักล่าไงเราเป็น hunter โอ้ my god ลงไม่ได้ไม่นะทำไงดีวิ่งแล้วจะละเว้ย ตายพญามังกรพญามังกรพญามังกรอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยยิงยิงนี่หลบแบบดิจิตอลกระโดดหลบกระโดดหลบโอ้เรียบร้อยตายแน่ตะ คานิเดรอนอะไรสักอย่างมันชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ ไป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 สลาม